ในข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ โจทย์นะคะก็คือคำตอบของระบบสมการเชิงเส้น x ส่วน 3 บวก x ส่วน y เท่ากับ 0 กับ 3x ลบ 7y เท่ากับ 37 คือข้อใดนะคะ อย่างแรกนะคะเรานะคะจะมาจัดรูปเป็นสมการเนาะ มันก็จะได้นะคะเป็น x นะคะส่วน 3 เนาะ บวกกับ x ส่วน y เท่ากับ 0 นะคะ จะเป็นในสมการที่ 1 นะ แล้วก็ 3x นะคะ ลบ 7y เท่ากับ 37 นะคะ จะเป็นในส่วนของสมการที่ 2 นะ เรานะคะจะนำนะคะ สมการที่ 1 นะคะ ไปคูณกับ 36 เนาะ จะเริ่มเลยนะคะ จะนำสมการที่ 1 นะคะ คูณกับ 36 ก็จะได้เป็น 12 นะคะ 12x บวก 9y นะคะ เท่ากับ 0 เนาะ เพราะอะไรที่คูณ 0 แล้วนะคะ ก็จะได้ 0 เนาะ ก็จะกลายเป็นสมการที่ 3 นะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะจะนำสมการที่ 2 นะคะ ไปคูณกับ 4 นะคะ ก็จะได้นะคะ จะได้เป็น 12x นะคะ บวกกับ อ๋อ ขอโทษนะคะ 12x นะคะ ลบกับ 28y นะคะ เท่ากับ 100 นะคะ 48 เนาะ โอ้ย 148 นะคะ ขอโทษนะคะ ลืมลบเนาะ 148 นะคะ ต่อไปนะคะ เรานะคะจะนำสมการที่ 3 นะคะ ลบกับสมการที่ 4 ก็จะได้เป็น ก็คือ 12x ลบ 12x ก็จะหายไปเนาะ ก็จะเป็น 9y นะคะ ลบกับลบ 28 ลบลบเป็นบวกเนาะ จะได้เท่ากับ 37y นะคะ อันนี้จะเหลือเป็น 148 เนาะ y นะคะ ก็จะได้เป็นลบ 148 นะคะ ลบ1 48นะคะ หารกับ 37 นะคะ y ของเรานะคะ ก็จะเหลือลบ4เนาะ ต่อไปนะคะ เรานะคะจะมาแทนค่านะคะ เรานะคะก็จะแทน y นะคะ เท่ากับลบ4นะคะ ในสมการที่ 2นะคะ ก็จะได้เป็น ก็คือ 3x นะคะ ลบกับ 7 เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลบ4นะคะ เท่ากับ 37 เนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็น 3x นะคะ บวกกับ 28 เนาะ เท่ากับ 37 3x นะคะ จะย้าย 28 มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็น 3x ลบ เอ้ย 37 นะคะ ลบ 28 เนาะ 3x ก็อันนี้ก็จะเหลือ 9 นะคะ x นะคะ ก็จะเท่ากับ 3 เนาะ สรุปนะคะ ก็คือคำตอบของข้อนี้นะคะ ก็จะตอบในข้อของ 3 กับลบ4เนาะ มันก็จะเป็น มันก็จะอยู่ในข้อขอไข่นะคะ